สร้างอนาคตแบบคนจีนและญี่ปุ่นปี สองพันยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่ปีแห่งโชคชะตา แต่เป็นปีของคนที่ลงมือสร้างโชคด้วยสองมือ เพราะยุคนี้ไม่มีใครมาช่วยให้เรารอดได้ นอกจากตัวเราเอง และถ้าคุณอยากสร้างชีวิตให้มั่นคง ไม่ใช่แค่ปีนี้ แต่ไปได้อีกสิบปีข้างหน้า คุณต้องมีฐานคิดที่แข็งแรง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องลุกขึ้นเพื่อชนะ ผมเอกรายงานตัวครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องลุกขึ้นเพื่อชนะทั้งทาง TikTok YouTube สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ของคุณได้ที่นี่ และอย่าลืมแชร์สิ่งดีๆ ให้เพื่อนและคนที่คุณรักด้วยนะครับ วันนี้ช่องลุกขึ้นเพื่อชนะ อยากพาคุณไปดูสองแนวคิดที่โลกทั้งโลกยอมรับ แนวคิดแบบคนจีนที่กล้าสร้าง และแนวคิดแบบคนญี่ปุ่นที่ใส่ใจในคุณภาพ สองชาตินี้ต่างกัน แต่มีจุดร่วมที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ พวกเขาไม่รอวันดี แต่สร้างวันดีขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง แนวทางแบบคนจีนกล้าสร้างกล้าทำและไม่ยอมแพ้ อย่ากลัวช้าจงกลัวแค่หยุดสุภาษิตจีนที่ใช้ได้ทุกยุค ปี สองพันยี่สิบหก คือปีแห่งการลงมือ ถ้ายังรอความพร้อมคุณจะพลาดโอกาส แต่ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆวันนี้ คุณจะมี หลักฐาน ที่คนอื่นไม่มีในปีหน้าเริ่มจากสิ่งที่มีจากของที่อยู่ในมือ แล้วพัฒนาให้กลายเป็นทุนชีวิต ไม่ต้องเริ่มใหญ่แค่เริ่มจากสิ่งที่คุณมีแล้วทำให้ดีที่สุดในแบบที่คุณทำได้ ปี สองพันยี่สิบหก อย่ารอทุนอย่ารอทีมอย่ารอเครื่องมือ เริ่มจากแรงเริ่มจากใจ คุณมีโทรศัพท์ก็เริ่มทำคลิป คุณมีความรู้ก็เริ่มแบ่งปัน คุณมีมือก็เริ่มสร้าง เพราะอนาคตไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เรามีแต่เกิดจากสิ่งที่เราทำทุกวัน สอง อดทนกับสิ่งยากเพื่อชีวิตที่ง่ายในวันหน้า คนจีนเชื่อว่าใครอดทนได้มากกว่าคนนั้นได้ไปต่อ พวกเขายอมเหนื่อยก่อนเพื่อไม่ต้องเหนื่อยไปตลอดชีวิต ในปี สองพันยี่สิบหก จะมีคนจำนวนมากที่ถอย เพราะเหนื่อยเร็ว แต่คนที่ยืนระยะได้จะกลายเป็นคนหายากที่สุดและมีค่าที่สุด ทุกครั้งที่คุณอยากหยุดให้จำไว้ว่า คนที่สำเร็จไม่ได้เก่งกว่า แต่แค่ไม่ยอมแพ้ก่อนเท่านั้น สาม ใช้เครือข่ายแทนทุน คนจีนมีคำว่ากวนซี ความสัมพันธ์คือทุนชีวิต เขาไม่มองคนเป็นคู่แข่ง แต่มองเป็นสะพานไปสู่โอกาส ปีนี้อย่าทำทุกอย่างคนเดียวอีกต่อไป จงสร้างเครือข่ายที่จริงใจ ช่วยกันสร้างกันโตไปด้วยกัน การช่วยคนอื่นให้สำเร็จคือการเปิดทางให้ตัวเองไปต่อ สี่ คิดยาวแบบคนจีนสร้างเป้าหมาย สาม ปีไม่ใช่ สาม วัน ในปีที่ข้อมูลไหลเร็วความสำเร็จแบบไวอาจไม่ยั่งยืน แต่ถ้าคุณมีแผนระยะยาวคุณจะมั่นคงกว่าใคร อย่าวัดตัวเองด้วยวันนี้ แต่ให้วัดด้วยทิศทางที่กำลังเดินอยู่ ถ้าคุณรู้ว่าทำไปเพื่ออะไรต่อให้เหนื่อยก็จะไม่ท้อ ที่นี้เรามาฟังแนวทางแบบคนญี่ปุ่นบ้างครับ คนญี่ปุ่นชนะด้วยวินัยและใจที่นิ่ง ความสมบูรณ์แบบไม่ได้เกิดจากการ